สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ
NatWarmChannel
เย่จริงๆแล้ววันนี้เรา <coughs> ไม่ใช่ต้องบอกวันนี้สิเจ็ดวันที่ผ่านมานี่ เพื่ <coughs> อนๆคงจะได้เห็นแล้วเนาะว่าพวกเราขับรถไปไหนกันนะเนี่ย
โอ้ไปหลายที่เลยเนาะ
โอ้ลำปางด้วย ยาวมากครับ ทริปนี้เป็น พันสามร้อย กว่ากิโลเมตรที่ขับด้วย Ev เนาะ อืม ก็ <coughs> จริงก็ต้องขอบคุณทาง อ่า Ev Express by Solar Express นะครับ ที่โอเคมีรถแล้วก็เตรียมให้เราพอดีเราก็เช่ามา แล้วก็ดีมากที่แบบไปที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีจำกัดเรื่องระยะทางเนาะ
อืม
เขาก็ใช่ไหมแต่ก็สนุกดีเนาะ
สนุกใช่สนุกมาก
เจอเรื่องปัญหาตู้ไหมครับเนี่ย
มีบ้างแต่น้อย
ใช่ ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
อืม
แต่แต่ปัญหาคือคนเยอะ
ใช่ อืมคนเยอะขึ้นเยอะมาก
<laughs> นี่ขนาดวันธรรมดาเนาะ
อืม
นะแล้วก็จริงๆก็เพื่อนๆก็ได้เห็นนะที่เราตอนนี้เราก็มีในในช่องเราเนี่ยใน YouTube เนี่ย มันจะมีตรง community ครับ ไปดูได้มันเราอัพรูปได้เนาะอันนั้น
ใช่
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีช่องทางทาง Facebook นะครับ TikTok ก็มีก็ไปดูได้ตรงตามชื่อนี้เลยครับ NatWarmChannel ก็นานแล้วแบบปีหนึ่งแล้วที่ไม่ได้มานั่งอัปเดตอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นพวกเราถ่ายปุ๊บอ่ารถอยู่ข้างหลังพอดีอันนี้คือแบบมานั่งอัปเดตเป็นคลิป special นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะใส่พวก footage ใส่อะไรช่วงที่เราเดินทางบ้าง แต่ก็คงไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์นะครับ <laughs> เดี๋ยวคงจะได้เห็นนะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้เราจะง่ายๆนะครับ ก็กะว่าแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ก่อนวันที่มีเซอร์ไพรส์เนี่ยเดี๋ยวจะออกมาก่อน หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบง่ายๆมาก่อนนะก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอนะนั่นแหละว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราไปเยี่ยมเพื่อน ว่าจะลองขับไปไงดีคะเนี่ยไปอยากไปไหนบ้างเนี่ย
ก็อยากไปหาพ่อมันนี่อืมร้านกล่องสุ่มที่เคยไปตอนนั้นอืม
นี่ มียังไม่ได้ตัดคลิปเดี๋ยวจะตัด <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้เยอะช่วงนี้เยอะ
ใช่เดี๋ยวต้องตัด ดอง ช่วงนี้งานยุ่งมาก
ใช่ครับมันทำแบบเพื่อความสนุก <laughs> แต่ก็ดีนะครับ
ใช่
นี่เราก็จริงๆก็มีพี่ๆก็จะเริ่มได้คุยกันเนาะนี่ต้องขอบคุณพี่ติ๋ง
อืม
เค วาย ด้วยครับ ก็ได้โอกาสได้เจอพี่เขา
อืม
ก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง Ev ทั้งทางฝั่งของผมที่อยู่ที่ไทย แล้วก็ของพี่ติ๋งอยู่ที่จีนเนาะ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวคงจะมีอะไรติดตามปีนี้กันอีกเยอะนะครับ ก็ทำงานไปด้วยทำนี้ไปด้วยครับ ก็ <coughs> มันก็จะเป็นอนาคตที่กำลังจะมา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้เราก็มีหน้าที่ตั้งแต่ถ่ายทอดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
<coughs> ที่เริ่มเมื่อวานมันเป็นวันครบรอบที่เอารถไฟฟ้ามาขับครั้งแรกนะครับ แล้วก็เริ่มทำช่องกันมาเรื่อยๆก็ครบปีละ
อืม ใช่
ขอบคุณทุกคนนะ
ขอบคุณทุกคนมาก
ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยแล้วใช่
เย่ สู้ต่อไปนะครับ
สู้
ไปเราเดินทางกันต่อเลยสวัสดีค่ะ
ใช่เดินทางสวัสดีค่ะ นะตัวใหญ่ นะตัวใหญ่กว่าคุณดูนี่ ตัวใหญ่ ดูตรงไหน ตัวใหญ่กว่า สวยไหม สวยมาก
นี่ อ๋อ นู่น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 
ย้ายเลย
โซนใหม่เหรอครับเนี่ย
ใช่โซนใหม่เนี่ยสวยมากเลยดูข้างหลังนี่สิคะว้าว
โอ้ คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยที่เนี่ย อ๋อ นี่ไงทางเข้า เอ๊ป้า โอ้ สวยเนาะ
ใช่สวยมากเลย แต่เวลาเดินตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนี่นี่นี่อยู่เป็นกลุ่มเลยนะ
ไหนอ๋อลงมาแล้ว อืม
ถ่ายอะไร
โอ้โห เนี่ยคะ อันนั้นคะ นี่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ อืม
แต่ว่าเราเดินตรงนี้ก็ต้องระวังเนาะ
อันนี้ด้านซ้ายด้านซ้าย
เขาคงจะไม่ปล่อย
อืม โอเค ออกมาแล้ว coming soon coming soon ไงคะ ไหนไหนอ่าอือ เนี่ย โอเค เดินกันต่อเนาะ สามสองหนึ่ง
ใช่
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้วันนี้ของก็เยอะเหมือนเดิมนะครับอ่า
ใช่
แม่มานี่อะไรนะ ขอชื่อหน่อยที่ไหนคะ
ร้านมันนี่
ค่ะ
เบิร์นบายท็อป
อ่า นี่นะครับ อยู่ตรงข้างใกล้ๆตลาดตรงนี้
ใช่
ก็เหมือนรอบที่แล้วที่เรามา เออเดี๋ยวนี้ก็แน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะทิ้งพิกัดของร้านไว้ให้นะครับ
ใช่ ใช่
บอกเลยว่าของ เยอะเหมือนเดิม
น่ารัก
ฮะ ไอ้แนทสนใจไหนคะ
สนใจหลายอย่างอยากอุ้มนี่กลับบ้าน
ไหนไหนดูสิ เห็นดักโซเข้าไปนะรอบที่แล้วเนาะ
ใช่รักโซก็สวย
อืม
น่ารัก
ไหนไหนเออ
อีวาเกเลียน
ตอนนี้มีกันดั้มมาหน่อยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีครับ
สิบสองราศีเอ๊ะสิบสองนักษัตร
ไหนเนี่ยอ๋อ
อันนี้สิบสองนักษัตร
เออ สวยเนาะ detail ดี
อันนี้น่าจะ อาร์ เอ็กซ์ป่ะ
ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ ขีดสอง แล้วก็มีฝั่งนี้ นี่นี่อันนี้ก็ใหม่ๆด้วย แล้วก็ นี่นี่น้อง นี่สีอันนี้น่ารัก
มินิสี่
ตัวใหญ่มากเลยสิ โอ้ น่ารักเลย
แล้วก็จะมีแฮร์รี่แฮร์รี่รถไฟ
เออ มีแฮร์รี่มาแล้ว
แล้วก็มีแฮร์รี่แล้วก็แฮร์รี่นี้
อืมอืมเอามีสองแฮร์รี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็แวะกันมาได้
อือฮึ อันนี้มินเนี่ยน
ป่ะ ใช่ใช่ อ่า ร้อนดีเอ๊ะ
ร้อนดีก็เลยมาหลบร่ม
เลือกการนี่เป็นบล็อกก็มีนะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะก็ติดต่อ
ใช่
ทางเพจร้านได้นะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วเราเลือกกันเหมือนเดิมเลือกของกันดีกว่าอ่า เอาละครับ เราก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ
ใช่ ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
ใช่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนี่ซูมเข้าไปเว้ย อ่าแม่มันนี่บายบล็อกนะครับ
ใช่
โอเคแอนแนทพร้อม
พร้อม
ไปเรา
บาย
กลับบ้านกันระยะถึงบ้านคือซูมเข้าไปฟึบอุ๊ยยัง
ร้อยสามกิโล
นี่ ร้อยสามกิโล จากด้านหน้าเราตอนนี้ที่เป็นโหมด Eco คือสามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ เรามาดูกันแล้วก็เก้าสิบเอ็ดนะครับเรามาดูกันว่าถึงบ้านจะเป็นยังไงบ้าง
ร้านนี้จะบอกว่า สุดยอด
เย่
อืม
ไป
ไป
กลับบ้านกัน
บ้านจะได้ไปเปิดกล่องสุ่ม
ได้ได้เคเค go
อืมรักไก่
อืม
ใช่ใช่ ชิวมาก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  ย่อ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 ดึงดึงดึง ใช่ ดึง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 
ถนนเข้าราง บ้องอุ้ยไม่ใช่
ใช่ วีไม่ใช่โอ้ยดึงดึง
ไม่ดึงดึงดึงนี่แหละครับที่มาของช่วงล่างนุ่มและย้วย
ใช่
ดึงดึง
ดึง
ดึงดึง
ดึงจนเป็นดื๋ยเลยอ่ะ
ดึงดึงถ้าวิ่งถนนปกติก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าแบบอะไรที่มันแบบนี้นี้เนี่ย
ใช่
บอกเลยแอดเน็ตแอดเน็ตมีข้อท้วงติงกับสิ่งนี้
แน่นอน
อีอี
อืมโอเค
อ่า
เดินทางกันต่อเย้
ต่อ